นิมิตได้เลยนะกุมารทองผมอะ
อืม กุมารทองของพ่อกวยเหรอ
พ่อกวยอยู่กับผมทุกวันอยู่ด้วยกันมาเนี่ยประมาณเกือบจะยี่สิบปี
อ๋อ ครับอืม
ผมพกอยู่ในตัวตลอดแล้วเขาชอบ
ฮะ
อ่าชอบสเวนเซ่น
เฮ้ย
เค้ก
เขาบอกเหรอ
ผมเนี่ยผมบอกว่าวันนี้ location ผมเนี่ย
ฮะ
แม่งเงียบ เดี๋ยวลองให้ใครโทรมาแล้วมีงานเนี่ยจะซื้อให้วงหนึ่ง
ใช่ใช่ อ๋อ แล้วก็
ปั๊บเดียวมันโทรเลยโดนวงหนึ่งละและนะของทุกอย่างเนี่ยพระผมเนี่ยแปลก
เฮ้ย อ่า
จะซ่อนของผมหมดน่ะ ผมมาหยิบอยู่อ่ะของเนี่ยอยู่ในกล่องเนี่ย
อ่า อ่า
กลับไปหยิบที่เดิมหาไม่เจอ
อ้าว
บอกแล้วก็ละอาบางตาแล้วก็อ่ะปล่อยไม่อยากกินเฮนเส้นแน่แล้วก็เลยปล่อย
บังตาหมดอ่า อ่าอ่า อ๋อเหรอ
เสร็จอีกวันหนึ่งแล้วบอกอาอาเบื่อแล้วหาไม่เจอบอกบนอีก
อ่า
แม่งโดนเลยบอกบอก
โอ้
ซื้อให้วงหนึ่งแม่งเปิดก็เจอแล้วหูตาเป็นตาถั่วไงวะเนี่ย
อ่า โอ้โห สุดยอดเลยอะ
เออกุมารทองที่ผมใช้ทีเด็ดนะผมชอบมาก
ครับ อ่า